จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอุตสาหกรรมและชุมชน เราดูแลทุกชีวิตด้วยหัวใจของเรา หัวใจที่ไม่ใช่เพียงของแพทย์ แต่คือหัวใจของทั้งโรงพยาบาล
จากสถิติที่ผ่านมานะคะ ในช่วง สอง ปีที่มีทีมงานฉุกเฉินของโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงเข้ามาทำงานนะคะ ก็พบว่าอัตราการเสียชีวิต แล้วก็อัตราการพิการลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าทีมงานของเราเป็นทีมงานที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีคุณภาพพร้อมที่จะดูแลผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุฉุกเฉินในโซนพื้นที่กรุงเทพปลวกแดงนะคะ
ผลลัพธ์การรักษาตลอด สอง ปีที่ผ่านมาของแผนกกุมารเวชโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงนะคะ ก็มีผลลัพธ์การรักษาที่ดีค่ะ เด็กๆหายจากโรคได้ดี แล้วก็ไม่มีภาวะแทรกซ้อนค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่มีคุณค่ามากนะฮะการที่ได้อยู่ร่วมกับคุณแม่ ตั้งแต่วันที่เขารู้ว่าเขากำลังจะมีลูกไปจนถึงวันที่เขาอุ้มลูกกลับบ้านอย่างปลอดภัย มันเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกซาบซึ้งใจทุกครั้งเหมือนกับเดินทางร่วมกันนะฮะและก็รู้สึกว่าเป็นความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในครอบครัวของเขาครับ
ในโอกาสครบรอบ สอง ปีของโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดง ทีมของโรงพยาบาลก็พร้อมที่จะพัฒนากระบวนการดูแลรักษาผู้ป่วย รวมถึงสถานประกอบกิจการยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง
สองปีที่ผ่านมา เราไม่ได้เติบโตเพียงลำพัง หากแต่เติบโตด้วยการร่วมแรง ร่วมใจ จากพันธมิตรของเรา
ครับสำหรับความประทับใจของผมเนาะในฐานะของความเป็นพ่อเนี่ย เนื่องจากว่าอ่าโอเค โรงพยาบาลเนี่ย ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ มันเป็นเขตชุมชนเนาะปรากฏว่าพอเราขับรถมาถึงปุ๊บเราบีบแตรปิ้นเดียว มีคนวิ่งมารับวิ่งมารับเสร็จปุ๊บเข้ามา ไม่เกินสองชั่วโมงเราได้รับสรุปว่าอ่าโอเควันเนี้ยต้องผ่าตัดคลอดในเวลาสักประมาณสิบ สิบนาฬิกาเนาะเรามองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่โอเคนะถ้าเรามีเรื่องฉุกเฉินเข้ามาเนี่ย เขาสามารถที่จะให้บริการเราได้ทันที
The first impression was good. You don't have the same as we have where I come from. I see here they have maybe eight, ten nurses. By we, two for all. The doctors, very good.
Mm.
And um, to be honest, I see the doctors more by here than when I stay in Holland. I see the doctor one time in one week, here every time, every day.
แม้ว่าเราจะไม่ได้รักษาโดยตรง แต่เราก็เป็นด่านแรกที่ผู้รับบริการเข้ามาเจอ
เราอยากให้เขารู้สึกว่าโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เราภูมิใจที่ทำให้เขาอุ่นใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาค่ะ
ในห้องฉุกเฉิน ทุกวินาทีคือชีวิต เราภูมิใจที่ได้ช่วยชีวิตคนในทุกเวลาที่เขาต้องการ
เราอยากให้คนไข้ทุกคนหายป่วยแล้วก็กลับมายิ้มได้ค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่ได้อยู่ที่นี่และได้เป็นพยาบาลเด็กที่นี่
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ดูแลคนไข้ตั้งแต่เขาเข้ามาที่เรานะคะ
เราไม่ได้ดูแลแค่คนไข้แต่เราดูแลคนไข้ดุจญาติมิตรของเราเลยค่ะ
คนไข้ ไอ ซี ยู ค่ะเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะเราก็พร้อมที่จะสู้ไปกับคนไข้นะคะ
ไอ ซี ยู patient come to use inter. We are proud to stand up by them when it's matter most.
การที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดง คือความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของการทำงานค่ะ
โรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดง สอง ปีแห่งความห่วงใย ก้าวไปด้วยหัวใจของเรา Two years of caring, moving forward together.